เอาล่ะมันก็ถึงทีของปืนรูดเนื้อสุด โอ พี อย่าง ยู ซัส สิบสอง แล้วล่ะครับทุกคน ซึ่งรอบนี้ทางบ้านก็ได้ request ปืนนี้มาให้ผมเล่นนะครับ โดยการแจก สอง gift sub ผมก็เลยจัดให้ไม่มีขัดนะครับ ปกติผมไม่เล่น shotgun เลยนะครับ แบบไม่แตะเลย แต่พอได้ลองเล่นปืนนี้บอกเลยว่ามันสมกับที่เขาล่ำลือกันจริงๆ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะใส่เซตหกหรือว่าเซตก่ำเนี่ย ปืนนี้ขอสแปมเพียงปับปับปับไปที่ต้นขาสวยๆนะครับ นอนดิ้นกลายเป็นปุ๋ยไปหลายศพแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับ ก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับ ต้องนี่เลยครับ Richman Shop นะครับ ร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ เติมไวแถมผ่อนได้นะครับ ยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืนครับ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เปิดให้เติมแบบ Open ไอ ดี กับเกม Arena Breakout Infinite ครับ เติมบนเว็บเนี่ยรับทันทีนะครับ Richman Coin ที่ใช้เป็นส่วนลด แถมมีบริการผ่อนสูงสุดถึง สิบ เดือน มีให้เลือกเติมเกมชั้นนำได้มากมายนะครับ จะบนเว็บไซต์หรือ ไลน์ สะดวกจ่ายช่องทางไหนก็จิ้มเลย คิดจะเติมเกมนะครับ คิดถึง Richman Shop ครับ ไปตามกันเลย บอกเลยว่า you such a sir
I'm gonna die early again.
Now I'm rushing with you. Go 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 go. เอาล่ะที่เห็นผมพูดอังกฤษนี่คือผมไม่ได้แบบว่าจะอะไรนะครับ พอดีว่ามีเพื่อนชาวต่างชาติมาเล่นด้วยพอดีนะครับ ซึ่งก็เป็นโปร อาร์ หก ทีมมิลเวตเก่านะครับ ซึ่งเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เขาก็แบบว่าเล่นเป็นสไตล์เดินยิงอ่ะแล้วเขาก็ตายไวนะ
Oh, I kill him! I kill him!
ไอ้คิดเรื่องมันฆ่าไปหนึ่งตัวแล้ว โอเค
Oh no, there's one more! Ah!
รอบนี้ผมก็เลยบอกว่า โอเค งั้นเดี๋ยวจะเล่นไวด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันใน raid เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
No one, no one.
Fucking here.
I'm on a fit right now. Come.
Okay.
Kill one.
Nice.
Kill two. Help me, help me, help me, help me.
Nice. Yes, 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 I'm coming.
ขึ้นไม่ได้ครับติดไฟ
Here in front of me. One down, I think.
Fire, fire, fire. Moving.
One more, one more. Oh my god, it's S J. Maybe, maybe, maybe.
Dead,
Nice.
dead, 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 die.
Is that S J?
No, it's M fourteen, I think. Yeah, M fourteen.
M forty.
You want to take the chest rig? Uh, who is this? Number two? E
ใครวะ number two เขาบอกว่าเปลี่ยนหลีกหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ
Just take it, just take it.
เออ
Come, come, come.
V Q one party.
Yes.
Three left.
เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีก One more, one more.
What? Enemy?
Yeah.
Yes.
Okay.
I think he's the last one. We kill three of them.
Open for me. What?
<laughs> Wow, bro, what?
โอ้โห
So unlucky ball. What? One tap.
Didn't he dead?
Yeah.
Bro, if you die early again. <laughs>
Yeah. See?
Bro, why?
Unlucky.
แม่งเข้าหัวเต็มๆเลย
Yeah.
โอ้อยู่อยู่ tier six นี่เดี๋ยวขอดูขอดูลูกมันหน่อย Oh my god, M
Yeah, M sixty-one.
M sixty-one, yeah.
Fuck you. Yeah.
เอ็ม หกสิบเอ็ด
Yeah, I bring your ammo and your gun.
Okay, thank you. Fuck lah.
<laughs>
I have the ammo in my backpack. sixty A one.
Safe กลาง safe กลาง
เซฟกลางเหรอ
ใช่ใช่
Oh my god. โอ้หก What the hell?
Oh.
Ooh. What is <laughs> for
อะไรเขาใส่
for ซะด้วย
คอริดอร์
อย่าบอกว่าหกหนึ่ง
เอ็มหนึ่งหนึ่งศูนย์
What the fuck for แปดศูนย์ไม่มีใครเอา option ไหม เน็ตเพียบเลยไม่เหลือ
งั้นผมขอไปเอาเน็ตแล้วกัน
อ๋อหกหนึ่งมันอยู่ในนี้ยี่สิบนัดเนี่ยอยู่ในอยู่ในหลีกตัวนี้ครับ option กับยานะ หยิบได้เลย เอา safe คนลานปะ
ครับ
เดี๋ยว safe เสา
เฮ้ยเขายังเหนื่อยกันไม่เสร็จอีกเหรอ
เน็ตปะ
Is that your friend want to play? Down below.
เอ่อ that's not my friend.
Oh.
อุ้ยมันเอา มันเอาอันนี้ไปแล้ววะ safe ไปแล้ว safe บนมันเอาไปยังอ่ะ
เรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรเลยอะ
Oh my Oh my day.
อืมผมเก็บเช็คก่อน
เล่นไหมอยากเล่นไหม
ยิงมันนะ
เล่นไหมอยากเล่นไหม
ยิงมันนะ
safe กลาง safe กลาง
เซฟกลาง
เอเซฟกลางพยายาม
อ๋อ
โอ้
อย่างนี้ข้างข้างบนน่าจะมีปะ
มีมีมีฮัลโหลมันอยู่ตรง safe เลย วิ่งไป nade ได้นะจริงๆอ่ะแล้วมันกำ nade
โอ้มันบอกเอ๊ะ
อยู่
เฮ้ย เอาจัดเอาจัด
<laughs> เฮ้ยอยู่สักกูเอาจัด ฮัลโหลเฮ้ยมีตัวมันโดดลงมา ตายตายวู้
เฮ้ย เนี่ยไม่ต้องเล่นแล้วปืนอื่นอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
จริง
What the fuck, bro?
<laughs>
ยูซัด เอ พี เหรอครับไม่ครับยูซัดยิงขาครับ
จะมีตัวนึงมีตัวนึงหน้ามิวสิกหน้ามิวสิก
<laughs> เออมันเจ็บแล้วน่ะ
ใช่
เดี๋ยวเน็ตให้ไหมเล่นเล่นได้ไหม
โอ้
เราต้องเล่นแล้ว
มิวสิก
หาอยู่ตอนนี้หาไม่เจออยู่ไหนวิ่งไปไหนไม่รู้ หายเฉย
ไม่การวิ่งเหนื่อยแล้วไอ้ตัวนี้
ไม่เข้าห้องไปหรอ
มันจะอยู่ตรงบันได
เฮ้ยเน็ต
อยู่ตรงหน้าห้องมิวสิกเหมือนเดิม
หลังหลังกล้องกลางหลังกล้องกลาง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอย่าเน็ต
ออกขวาไปทางโดดทางโดด
ตาย
สวย
เฮ้ย
อะไรวะยิงไม่ตายเลย
ยูซัด ไอ้เหี้ยยัดสูจัด เฮ้ยปืนโคตรกูด โอ้ my แล้วตัวนี้สโคปเลยไม่รู้ยาวๆ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ bro โอเคลั่น
เอาบอทไหนดีกว่า
เว้ยมั่นใจแล้วเหรอหมด
โมดโมด เหลือได้เล็ก
เฮียในแชทเขาชกกับเอฟเหรอ ชกกันมันหยดเลยฮัลโหล กูตาย
อ้าว
ตายอ่ะ อ้าว
อ้า เอ้ยมันมีตัวนอนอยู่ตรงนี้
ตรงไหนอะ
มันในมิวสิก มันได้มิวสิกมันลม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  มันเหลืออีกตัวหนึ่งนี่ว่า เฮียของผมคัดไว้ให้แล้ว รอยเก็ตแรดนะดิ นั่นแหละนั่นแหละมันเจ็บมันเจ็บล่าได้ล่าได้ปืนมันกากมาก ปืนมันก่ำจัด เอ็ม ดี อาร์
เจ็บอยู่ อยู่ข้างล่างใต้ตีนเลย
แก้แค้น เออนั่นไงนั่นไงนั่นเจอแล้วหน้าเซฟฟรี
ลากไป
ไอ้เชี่ยเหนื่อย
ไล่ล่าไล่ล่า
ตรงไหนอะตอนนี้
อุ้ยโดน โดนเพิ่ม
ข้างหลังมีข้างหลังมี
What the fuck
ตรงไหนวะ
ข้างหลังไม่ตายหรอ ข้างหลังที่มันไล่
เฮ้ยเหลือหลังตัวเดียว เดี๋ยว ปิดได้ต้องไฟอะ ไง บอท
นั่นบอทใช่
เฮ้ยบอท มันหายไปไหนอะ
ชิมันไม่ตายได้ไงวะ
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ ในใจเสมอ เดี๋ยว นี่ไง นอนแอ้งแมงอยู่เนี่ย โดนเนต ไอตัวนี้แหละ
เช็คให้ชัวร์
no
อืมใช่ ไอ้เหี้ยอย่างส้นตีนเลย
ไปเอายูซัสมาซ้ำก่อนแล้วเก็บของเท่าไหร่ if you want เลย
ใช่
ไป เฮ้ย ขวาบอทเอ้ยเล่นซ้ายดีกว่าดินั่นน่ะ
อ่าไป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 ซ้าย
เจอยูซัดซัดหมูหน่อย
ไปเปิดรีเฟอร์ก่อนนะ
โคตรแหลก
เอาอย่ายิงกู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 
ข้างบนเหรอ
ข้างล่าง
Let's go เฮ้ย เห็นบอดข้างบนตาย ออฟฟิศขึ้นออฟฟิศขึ้นออฟฟิศขึ้นเร็ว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  come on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 
ความยาว
อวกาศตายหนึ่ง แล้วแบบตาจัด ไม่ใช่แช่อวกาศป่าวะ เหมือนไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่นะแล้วมันไขกุญแจด้วย
ภาพแม่งสะท้อนจัดโอ้โห
แล้วมันไขกุญแจด้วย
แม่งสะท้อนเหมือนเราอะ
ฮัลโหล
ไล่นี่ใครเปิดเปิด
พี่เปิดเอง เจ๋งปะ กูเปิดเองก็แย่แล้วดิด <laughs> เอือ ของโคตรเกลือ
โอ้จบจบไหมอ่ะ
ของโคตรก่ำ เราไปไดเรกต่อเลยปะล่ะ
ใช
เฮ้ย่เดี๋ยวนะ
คนแบบนี้
จะไปไดเรกได้ไงเราจะลืมคนดีของเราได้ไงวะ
หมายความว่าไง
ที่ฮอตโซน ที่ฮอตโซน นอนผู้กล้าเว้ย ผู้กล้าพากู เฮ้ย แต่ถ้าออกสามอันเนี้ยม่วงแน่นอนร้อยเปอร์
เฮ้ย
ดิดแดงมายังครับ โอ้โหไม่มา
ผมโดนว่ะ
ฮะ
โดนโดนทีมงาน
เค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 ตรงไหน มันยัดหรอ
เออไม่ไม่ผมวิ่งหนีมาละ มันอยู่ไอ เขาเรียกว่าอะไรวะโซฟา
อ๋อ
หมวกเขียวหมวกข้าเขียว
อะไรไปล่างอ้อมข้างล่างมาแล้ว
แล้วเดี๋ยววนกลับไปใหม่
อ้อมแล้ว
เฮ้ย
นะ
อ๋อไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ยังอยู่โซฟายังอยู่โซฟายังอยู่โซฟา แง่กระสุนอยู่
ผมเล่นส
มันปืนนี้เหรอ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พี่บอยอยู่คนเดียวพี่
มองไม่เห็นเหรอ มีคนเดียว
ตายสอง
เออ
มีมีมี
มันโดดไป
หนีก่อนหนีก่อนบันไดบันไดบันได
เออกำลังลงไป
ดักดักดักบันไดดัก โอ้ เกือบตัก เซตหนูเซตหนูเซตหนู
ขึ้นไปข้างบน มันไม่ใช่หมวกเขียวอะ
เอ้ยแล้วใครเปิดเซฟกลางอ่ะ
ปากกาเขียว
มันเปิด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 
บันไดบันไดมีบันไดมีดัก
อ๋อ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
เฮ้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละ ตาย <laughs> ไอ้เหี้ยตัวนี้แหละที่
เว้ย what the fuck เนี่ยกำไอ้กำเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ฝั่งบันไดกลางมาแต่อยากซ่อมตัวก่อนอะ ซ่อมแป๊บ มันจ้าซะเหลือเกินไอ้นั่นบอก
ไม่หมวกหนูนะอยู่ตรงบันไดกลางอ่ะ
หนึ่ง ไม่ใช่ตัวนี้ไหม เฮ้ยโรบอทโดน ไปบ่า
นี่เอเคข้างบนข้างล่าง
ด้านล่างขึ้นไปด้านล่าง
ตายตายตาย
เอ้า
โดนดิ ตัวเติมอยู่ปะวะ
ไม่ไหวแล้วมันไม่ไหว
เต็มแปดไป
เออเออวิ่งหมดไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันได้ไงวะบอทยังอยู่
มันอยู่ด้านล่าง
มันอาจจะเดินลงไรบาร์มาปะมุดข้างล่างมา เจอแหลกอะ frame rate drop แต่มันมันน้อยอย่างวะแบบตีแยก นี่กูครับ
มันคือตี้เดียวกันกับเหลืองปะ
อาจจะแต่มันเปิด safe ไปแล้วนะ ตัวเนี้ย
เออก็ไม่น่าใช่ เออเหลือฝั่งนู้นอ่ะ
ได้แดงอย่างวันนี้ได้แดงแล้วครับได้แดงจากน้องผมนะ ที่มันเป็นหนี้ผมอะ Let's go let's go เดี๋ยวเล่นให้เป็นยูซัตเนี่ย
อ๋อมีศพตายด้วย
จ้ะ
ใช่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 เอ้ยไอ้เหี้ยมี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 
ตอนไหนอยู่ในลูกกรงเลยปะ
ใช่ไม่ไม่ไม่มันออกข้างนอกพี่โอ๊ยเชียละเชียละเชียละ
เอาไปตรงไหน
ไม่เสียงอะไร
อยู่แถวหน้าผมอะไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ลานไอ้ไลฟ์สดตรงเนี้ยตรงลานโล่ง หน้าประตู backstage อะ
อันนี้มีศพเพียบเลย
มีนะระวังนะ
เออ มาอยู่ในประตู เดี๋ยวเล่นให้ได้นะ
ตาคือแบบบอดจัดอะ
เป็นเลยผมเอง
อันนี้ปะที่มันเนตใส่ผม ไม่ใช่ไอ้นี่
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ เน็ตได้ปะ
ต้องวิ่งออกฝั่งนู้น
เน็ตน้ำให้หน่อยเน็ตน้ำให้หน่อยเดี๋ยววิ่งให้
ผมล็อกไกลให้ ลองกล่องขวานะ นะ
อุ้ยศพเพียบเลยถ้านับนับเนี่ยประมาณห้าหกศพแล้วเนี่ย มันจ้าซะเหลือเกิน เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
ดูซาร์ใครอ่ะเก็บเสียง
เดี๋ยวซัดพี่ ไม่อยู่ไหนวะเนี่ย
ถ้ามันนอนหลังนี่จะหามาก ไม่มีหรอ
เอ้าเฮ้ย มันหายได้ไง
ผมรู้ละ
ห้องน้ำปะ
มันวิ่งไปนี่เออมีสิทธิ์เดี๋ยว
ห้องน้ำเพราะพี่วิ่งมาจากฮอลเวย์
ถ้ามันถอยไปบันไดวนอ่ะ
บ้าเพราะผม
ทันปะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ก็อยู่อยู่นะเมื่อกี้เนี่ยผมอยู่ตรงไอ้ไอ้ฉากตรงนี้นะ ไม่มันก็ต้องรู้ว่าดิ
ไม่ใช่หรอก ก็ถูก
หายไปไหน เช็คห้องน้ำก่อน
ไอ้ห้องเสื้อตรงนั้นอะ
ก็เช็คหมดแล้วนะ
อะไรของแม่งวะ
เนี่ย เนี่ย มันฆ่าตัวเองเว้ย สมอยู่นี่ มาดูดิ
อ๋อ
ไม่รู้มันแบบกดออกหรือว่าอะไร หรือว่าโดเนทตัวเองตายแต่มันขึ้นว่า
ว่ามันเน็ตมันเน็ตใส่ผมอยู่ไงเมื่อกี้เนี่ย
มันขึ้นว่าอะไร Accident เหรอ
Accident got so much content น่ะเออโอ้ ทวิตส่งอะไรนะเป็นหนึ่งกิฟต์เหรออืมส่งบิตครับผมไม่แน่ใจว่าหนึ่งบิตเท่ากับกี่บาท สามบิตเท่ากับบาทหนึ่งปะ
ประมาณนั้น
อืม อันนี้ก็ยืนหัวโดเลยไม่กลัวหัวหลุด ล้านห้าโอ้โห คุ้มอยู่นะ